อันนี้แอดมินก็จะมาลองเป็นสายแจ็ค อาร์ ซี เอ ก่อนเลยค่ะ ก็ต่อจากเครื่องไหน ขอลองเครื่อง เอ นะคะ ตัวเครื่อง เอ เบล นะคะ เป็นเครื่องใหม่อะค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ที่สุดเลยประภาพสูงนะคะ ตัวเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับเข็มได้นะคะ ดู ดูว่าปรับเข็มระดับ หนึ่งถึงสี่ เลยนะคะ ตัวนี้จะมีลูกเล่นเยอะหน่อยค่ะ อันนี้เสียบสายนะคะ เสียบตรงนี้ค่ะ สายแจ็คนะคะ เขาเรียกว่าเสียบสายแจ็ค อาร์ ซี เอ ค่ะ วิธีใส่เข็มก็ใส่ง่ายๆเลยค่ะ อ่ะ กดเข็มเข้าไปแล้วก็หมุน หมุนทางขวา อ่า ไปทางซ้ายมือนะคะ เอาใหม่นะคะ เราก็ใส่เข็มเข้าไปค่ะ ใส่ปุ๊บ อ่ะ กดเข้าไปมันจะดังก๊อกเลยค่ะ แล้วก็หมุน แค่นี้ค่ะ ตัวนี้ล็อกเข็มดีมากเลยนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ ส่วนสายแจ็ค อาร์ ซี เอ นะคะ จะเสียบตรงหม้อไฟบ้านก็คือรูนี้เลยค่ะ อ่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ส่วนสายนี้เราก็จะไปเสียบกับไฟนะคะ โอเค เราก็จะมาเปิดสวิตช์กันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เปิดสวิตช์นะคะ เห็นสวิตช์ไหมคะ อ่ะ กดเลยค่ะ กดมันก็จะเปิดนะคะ เราก็จะเห็นค่าไฟนะคะ อันนี้ก็จะเร่งระดับนะคะ อันนี้ก็จะลดระดับค่ะ โอเค เราก็จะกดกันเลย โอเค ก็จะหมุนไฟขึ้น เครื่องตัวนี้นิ่งมากค่ะ โอเค เราก็จะไปเทสตัว ตัวที่สองเลยนะคะ ขอเป็น วี แปด ก็แล้วกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง วี แปด เป็นตระกูล Rocket นะคะ Rocket วี แปด อะค่ะ เราก็จะใช้สายแจ็คเหมือนกันเลยนะคะ สายแจ็คเหมือนกัน วิธีใส่เข็มก็เหมือนกันเลยค่ะ กดหมุนไปทางด้านซ้าย แค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ โอเค เครื่องนี้ลองจากเครื่อง Pen เอ เวล นะคะ ประสิทธิภาพสูงเหมือนกันค่ะ ใช้งาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้สบายเลยค่ะ วิธีปรับเข็มนะคะ แล้วก็หมุนหมุนปรับ ถ้าหมุนมาทางขวามือนะคะ ขวามือของลูกค้าก็จะปรับเข็มให้มันสั้นลงค่ะ ถ้าหมุนไปทางซ้ายก็ปรับเข็มให้มันยาวขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วิธีถอดเข็มก็ง่ายๆเลยค่ะ ลูกค้ากดแล้วหมุนขวานะคะ แค่นี้ก็ออกแล้วค่ะ อ่า วิธีใส่เข็มเอาเข้าใหม่ค่ะ อ๋อ ใส่ไป แล้วหมุนด้านซ้าย แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ ส่วน อ่า แอดมินก็จะขอข้ามไปเป็นเครื่อง T ที สองสอง เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นสายแจ็คคนละรุ่นกับ อ่า ทั้งเครื่องปากกาทั้งสี่ตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นสายแจ็ค ซี ดี นะคะ ของเครื่อง ที สองสอง อะค่ะ จะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นสายแจ็คตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นรู เขาเรียกว่าสายแจ็ค ซี ดี นะคะ ใช้เฉพาะรุ่นก็คือรุ่น ที สองสอง เท่านั้นค่ะ สำหรับมือใหม่ยังไม่รู้นะคะ ว่าเครื่องตัวไหนเป็น อ่า ชื่ออะไร ใช้สายเป็นยังไง แล้วก็เสียบสายยังไง ใส่เข็มยังไง อันนี้ก็จะสอน คลิปนี้ก็จะสอนเบื้องต้นให้ลูกค้ามือใหม่ทุกท่านนะคะ วิธีใส่สายนะคะ ก็จะเสียบตรงรูตรงนี้ค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ให้มันสุดเลยนะคะ ใส่เข็มเหมือนกันค่ะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ของเครื่อง Pen นะคะ กดบิดซ้าย แค่นี้ก็จบแล้วค่ะ ใส่ง่ายค่ะ ใช้ง่ายนะคะ เครื่อง Pen ค่ะ โอเค เสียบสายเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นรูสายแจ็คนะคะ รุ่นตำนานนะคะ เครื่อง ที สองสอง กับเครื่อง ที สามสาม นะคะ ปรับเข็มก็เหมือนกันเลยค่ะ หมุนมาทางด้านขวามือเข็มจะสั้นลงนะคะ เห็นไหมคะ หมุนไปทางด้านซ้ายนะคะ เข็มจะยาวขึ้นค่ะ โอเคค่ะ วันนี้แอดมินก็เอ่อขอตัวก่อนนะคะ ก็จะมาสอนวิธีคร่าวๆวิธีเสียบสายใช้หม้อไฟบ้านใช้ยังไงเปิดปิดสวิตช์ปิดเปิดยังไง แล้วก็เสียบสายรูไหนนะคะ ก็จะสอนคร่าวๆเลยค่ะอ่าก็จะทวนใหม่อีกรอบนึงนะคะ สายนี้จะเป็นสายฟุตสวิตช์นะคะ สายนี้สายแจ็คนะคะ ที่เสียบสายก็สอนบนไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ